ในเมื่อ Civic อัปเกรดแบรนด์หรูเป็น Acura ได้ ทำไม ZR-V จะทำไม่ได้ ล่าสุดก็ได้เผยโฉม ADX เป็นยังไงไปดู งานดีไซน์ภายนอกก็จะเป็นการนำ เอช อาร์ วี ในอเมริกา หรือที่เรียกกันว่า ZR-V มาใส่ดีไซน์ของ Acura ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าทรงเรียวยาวกับกระจังหน้าทรงห้าเหลี่ยมที่เราคุ้นเคยกันใน Acura หลายๆรุ่น รวมถึงกันชนหน้าดีไซน์เรียบที่ยังคงมีไฟตัดหมอกหน้ามาให้ สำหรับด้านข้างก็จะมีการออกแบบแนวกระจกใหม่ให้ดูแตกต่างจากรุ่นต้นฉบับ พร้อมกันกับเส้นสายที่จะดูเฉียบคมอีกเล็กน้อย ส่วนล้ออัลลอยในรุ่นท็อปสุดอย่าง A-Spec ก็จะมาพร้อมกับขนาด สิบเก้า นิ้ว ด้านหลังแน่นอนว่าสปอยเลอร์ก็ต้องมาเป็นแบบสีตามตัวรถ พร้อมไฟท้าย แอล อี ดี ที่จะล้อดีไซน์กับข้างหน้าอย่างโดยตั้งใจ รวมถึงกันชนหลังที่จะทำให้ดูสปอร์ตขึ้นอีกด้วย สีรถมีให้เลือกถึง หก เฉด แต่ถ้าเป็นเฉดที่โดดเด่นสุดก็จะเป็นสีน้ำเงิน Athletic Sea Blue ซึ่งก็จะเป็นสีโปรโมทของรถรุ่นนี้ ส่วนสีอื่นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวจะมาเล่ากันในภายหลัง ห้องโดยสารจะมีการปรับแดชบอร์ดให้ดูดุดันกว่ารุ่นปกติ และก็จะมีความหรูหราเป็นในตัว มีให้เลือกทั้งสีแดงตัดดำ หรือสีขาวตัดน้ำเงินขึ้นอยู่กับว่าจะเอารุ่นย่อยไหน เครื่องเสียงก็จะมาพร้อมกับจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วเหมือนเดิม มาเป็นแบบ เอช ดี ที่ลูกค้า Honda City กับ เอช อาร์ วี อยากได้ แน่นอนว่ารองรับทั้ง Google Apple CarPlay กับ Android Auto ไร้สาย แต่ทว่าส่วนลำโพงในรุ่นเริ่มต้นก็จะให้เพียงแค่ แปด ตัว แต่ถ้าเป็นตัวท็อปสุดก็จะมาพร้อมกับลำโพงของ Bang and Olufsen ที่จะให้กันถึง สิบห้า ตัวเลยทีเดียว ส่วนระบบปรับอากาศก็จะมาเป็นแบบแยกฝั่งเช่นเดิม แน่นอนว่าโซนคนขับก็จะมีมาตรวัดขนาด สิบจุดสอง นิ้ว และพวงมาลัยสามก้านจาก Honda และเอามาแปะเป็น Acura เช่นเคย ช่องจ่ายไฟก็จะมาพร้อมกับ ยู เอส บี Type A ปลั๊กไฟ สิบสอง โวลต์ และที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติที่จะมาเป็นแบบรางตรง และสวิตช์เกี่ยวข้องกับการขับขี่ ทั้งโหมดที่จะสามารถปรับเป็น Individual ได้ เบรกมือไฟฟ้าพร้อมปุ่มออโต้โฮให้มาครบ แต่ทั้งนี้ก็จะมีการกั้นระหว่างฝั่งคนขับกับผู้โดยสารแนวเดียวกับ Yaris Cross เพียงแต่ว่างานออกแบบนั้นก็จะขัดเกลาให้ดูหรูหราขึ้นตามแบรนด์ ไม่ว่าจะเป็นการบุวัสดุนุ่มฝั่งผู้โดยสาร กับการใช้สีเงินตกแต่งเพื่อความสวยงามนั่นเอง นอกจากนี้เพื่อความอเนกประสงค์จึงมีการจัดที่วางแก้วมาให้สองตำแหน่ง และกล่องคอนโซลกลางขนาดใหญ่เช่นเคย ฝั่งแผงประตูก็จะมีการปรับดีไซน์ให้ดูร่วมสมัยยิ่งขึ้น เสริมด้วยไฟ ambient light และสวิตช์กระจกนั้นก็จะมาเป็นแบบหรู สำหรับเบาะนั่งนอกจากจะทำดีไซน์และใช้วัสดุที่ดูไฮโซแล้ว ฝั่งคนขับยังสามารถล็อกความจำได้ และปรับไฟฟ้าได้ถึง แปด ทิศทาง ส่วนฝั่งผู้โดยสารนั้นปรับได้แค่ สี่ ทิศทาง และล็อกความจำไม่ได้ แต่ทั้งคู่ก็สามารถเป่าลมร้อนลมเย็นได้เช่นกัน ส่วนบนหลังคาก็จะให้ไฟอ่านแผนที่กับกระจกมองหลังตัดแสงออโต้ที่เราคุ้นเคยกันใน Honda หลายๆ รุ่น รวมถึงหลังคา Panoramic Moonroof นั้นก็ต้องจัดเต็ม สำหรับเบาะหลังก็จะมีการอำนวยความสะดวกด้วยที่พักแขนพร้อมที่วางแก้ว ช่องแอร์ด้านหลัง และช่องเสียบ ยู เอส บี แบบ Type C และยังสามารถพับเบาะในอัตราส่วน หกสิบ สี่สิบ ได้อีกด้วย พอพับปุ๊บพื้นที่วางของนั้นก็ค่อนข้างใหญ่สมตัวเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีไฟส่องสว่างด้านหลังกับปลั๊กไฟ สิบสอง โวลต์ให้ใช้กัน รวมถึงประตูท้ายไฟฟ้าแบบเตะเปิดตามระเบียบ ความปลอดภัยแน่นอนว่าก็ต้องมาพร้อมกับ Acura Watch หรือ Honda Sensing นั่นเองที่จะมีการอัปเกรดใหม่ เช่นเดียวกับถุงลมนิรภัย สิบ ตำแหน่งที่จะมีการปรับให้ลดแรงประทะของคนขับกับผู้โดยสารด้านหน้าให้บาดเจ็บน้อยลง และก็จะติดตั้งถึง สิบ ลูก ส่วนระบบช่วยถอยจอด เซ็นเซอร์ถอยหลังกับกล้องรอบคันต้องมา ส่วนขุมพลังยังคงใช้เครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบตามเดิม กำลังอยู่ที่ สองร้อยสอง แรงม้า แรงบิด สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตร พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ล็อกอัตราทด เจ็ด จังหวะ มีให้เลือกทั้งขับหน้าและขับเคลื่อนสี่ล้อ ซึ่งก็จะเป็นเครื่องยนต์เดียวกับ Acura Integra นั่นเอง แต่ถึงกระนั้นเวอร์ชันไฮบริดหรือ อี เอช อี วี จาก แซด อาร์ วี นั้นยังไม่มีแผนว่าจะติดตั้งเมื่อไหร่ งานวิศวกรรมก็จะมาพร้อมกับช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut ด้านหลังเป็นแบบ multi-link ที่จะมีการปรับจูนให้สปอร์ตขึ้น เช่นเดียวกับพวงมาลัย power ไฟฟ้าและดิสเบรกสี่ล้อ ในเบื้องต้นก็จะมีให้เลือกถึง สาม รุ่นย่อยตามสูตร ซึ่งราคาและกำหนดการจำหน่ายนั้นจะไปอยู่ที่ปีหน้าทั้งหมด แต่ถึงกระนั้นต้องมาลุ้นกันว่า แต่ถึงกระนั้นต้องมาลุ้นกันว่ารถรุ่นนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง สำหรับประเทศไทยแม้ว่าสารตั้งต้นอย่าง ZR-V จะไม่มีแผนตามตลาด เนื่องจากว่าอาจจะไปทับซ้อนกับ เอช อาร์ วี และ ซี อาร์ วี แต่อย่างไรก็ตามต้องมาลุ้นกันว่าหลังจากนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวมาเล่ากันในภายหลังครับ